คุณเชื่อไหม ฉันจัดฟันเนี่ยรอบที่สามแล้วค่ะ จัดตอนแรกตอนป สี่ จัดครั้งที่สองตอนอายุสามสิบกว่า และครั้งที่สามนี่ค่ะสี่สิบ จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมชีวิตผู้หญิงคนนี้ต้องจัดฟันสามครั้งค่ะ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งริงๆ ช่องปอนยาคอบเส้นนะคะ เอาล่ะ พร้อมเมาแล้วใช่ไหมคะ คืองี้ เมื่อวานนี้เพิ่งไปใส่เครื่องมือ Invisalign มานะคะ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อยากแชร์กับทุกคนนะว่าทำไมฉันถึงต้องจัดฟันรอบที่สาม ชีวิตเนี่ยเริ่มต้นครั้งแรกนะคะ ตอนประมาณป สี่ แม่พาเข้ากรุงเทพมาจากโคราชค่ะ มาที่หมอชิด แล้วต่อรถไปที่ซอยอารีเพื่อที่จะไปทำฟัน ทำฟันตอนเด็กๆเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่รู้ประสีภาษาค่ะ เขาบอกให้ใส่ก็ใส่ แล้วตอนหลังๆพอขี้เกียจไม่อยากจะใส่ก็ไม่ใส่ เชื่อไหมว่าเวลาไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าอุ้ยเที่ยวนี้เก่งจังเลยขยันใส่นะเครื่องมือหลวมตั้งแต่นั้นมาค่ะฉันแทบไม่ใส่เลย เวลาถึงนัดหมอนะคะฉันเอาปลายแปรงสีฟันง้างเครื่องมือให้หลวมจ้าแล้วหมอไม่เคยรู้หมอคิดว่าฉันขยันใส่พอท้ายที่สุดเนี่ยจัดเสร็จตอนนั้นเด็กมากจำไม่ได้แล้วนะว่ากี่ขวบหมอบอกว่าเนี่ยปอนโชคดีเลยนะฟันเนี่ยมันเข้าล็อกพอดีของมันเองเลยใช้ชีวิตต่อมายันอายุสามสิบกว่าตอนนั้นทำงาน Workpoint เป็นผู้ประกาศข่าวคือเราต้องออกจอทุกวันเนาะนั่งระหว่างมีนุ้ยสุจิรามีพี่เมเฟื่องคือระดับนางเอกกันทั้งนั้นเลย แม่ฉันค่ะ อีกครั้ง <laughs> ทำครั้งแรกก็แม่ครั้งที่สองก็แม่แม่มาบอกว่าอีปอน ฟันมึงเหยินมากมึงไปจัดฟันเดี๋ยวกูจ่ายให้ครั้งนั้นนะคะพอฟังปุ๊บไม่ใช่ว่าอยากทำนะ มั่นหน้ามั่นโหนกมากนะก็มีความรู้สึกว่าแม่เราก็ใช้ความสามารถไงเราเราไม่ได้ขายหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ ย้อนเทปกลับไปดูตัวเองบ่อยเข้าบ่อยเข้าเริ่มเห็นค่ะว่าหัวเราะที่ไรฟันเกือบเฉาะหัวนุ้ยสุจิราทุกที ก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ได้ ตัดสินใจว่าเอาล่ะฉันจะไปจัดฟันครั้งที่สองของชีวิต ครั้งนี้เนี่ยตอนนั้นเนยโชติกา นางแนะนำนางบอกว่านางทำฟันทำวีเนียร์กับหมอคนนี้ไปเลยพี่ปอนเราก็เชื่อเนาะเป็นดาราเราก็ไปเลยค่ะ หาหมอ ปรากฏว่าหมออยู่ไกลมากแต่เราก็ดันด้นไปเพราะเรารู้สึกว่าเราได้ทำร้านเดียวกับดารานึกออกไหม ไปทำ Invisalign เพราะว่าเราต้องออกทีวีทุกวันเราจะให้คนเห็นไม่ได้ว่าเรามีเหล็กมีอะไรต่างๆพอไปทำปุ๊บประมาณปีครึ่งค่ะตอนนั้นเป็น Invisalign ชุดเล็กไปทำตอนนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณปีครึ่งเครื่องมือเจ็ดชิ้น ชิ้นหนึ่งใส่สองเดือน จำได้ว่าวันสุดท้ายที่ไปหาหมอหมอให้ตัว retainer retainer เนี่ยก็เหมือนเครื่องมือจัดฟันใสเลยแต่ว่าเอาไว้ใส่ตอนกลางคืนเพื่อให้ฟันเราไม่เคลื่อนคนแก่เนี่ยฟันยิ่งแก่ยิ่งเคลื่อนนะดังนั้นเราก็ต้องเนี่ย fix มันเอาไว้ปรากฏว่า พิสาตอนอายุสิบกว่าตอนป สี่ กับพิสาสามสิบเหมือนกันค่ะ ฉันก็ไม่ใส่อีก จนกระทั่งค่ะจะสี่สิบแล้ว ปรากฏว่าฟันเหยินออกมา แล้วจากที่หมอเขาฝนฟันเนี่ยเพื่อจะให้ดึงฟันไม่ให้เหยินเนี่ย เขาต้องสร้างแกปช่องว่างระหว่างฟันค่ะ เพื่อจะใช้เครื่องมือดึงมันเข้าไป ปรากฏว่าฟันเนี่ย ห่างออกมาแล้วก็มีร่องระหว่างฟันเห็นอย่างชัดเจน ปรากฏว่าอาหารเข้าไปทำให้ฟันผุ ถึงขั้นต้องคิดว่านี่ฉันต้องจัดฟันอีกแล้วใช่ไหม เพื่อจะปิดช่องนั้นฟันจะได้ไม่ผุ ตัดสินใจค่ะ ครั้งที่สามของชีวิต เที่ยวนี้เนี่ยมีคนแนะนำบอกแจ้ ไป Smile Signature คือจริงๆเนี่ยความตั้งใจแรกของฉันเลย ฉันรู้สึกว่าเอาละยังไงก็ต้อง Invisalign เพราะว่าเราต้องอยู่หน้ากล้อง ข้อสองค่ะ Invisalign แล้ว ต้องไปง่าย เพราะหมอรอบที่แล้วคือไปยากมาก ไปกลับเนี่ยต่ำๆสองชั่วโมง เลยคิดว่ารอบนี้ต้องไปง่าย คือพอมีน้องแนะนำว่า Smile Signature ปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ดูคืออยู่ตรงไหน ปรากฏว่ามีหลายสาขา แล้วแต่ละสาขานี่คือแบบ major คือไปง่ายมาก เจ้าก็เลือกสาขาที่ไปง่ายที่สุดสำหรับตัวเองนะ ก็คือที่ เอ็ม อาร์ ที รัชดา คือขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที มาปุ๊บเจอเลยอะหนึ่งผ่านไปหนึ่งก๊อก สอง คุณหมอต้องเก่ง คือหมอ Invisalign เนี่ยไม่ใช่ว่าพอเข้าไปให้เขาสแกนฟันปุ๊บเนี่ยจะได้ Invisalign มาเหมือนกันนะ หมอต้องเก่งต้องมีประสบการณ์ในการออกแบบว่าจะใช้ตัวยึดยังไงอะไรยังไงให้ฟันเคลื่อนแบบไหน จริงๆอ่ะแจ้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องหมอตั้งแต่แรก แต่พอไปเจอหมอที่ Smile Signature เนี่ย แจ้ว้าว เพราะว่าการดูฟันอย่างละเอียดละออไปทำการศึกษา ไปดูชั้นในเจาะใจค่ะ บอกว่าคุณปอนดูเจาะใจนี่หมอได้เยอะมาก เวลาคุณปอนพูดจะเห็นฟันล่างเยอะ หมอไม่ได้ฟังอะไรเลยนะคะ หมอดูแต่ฟัน เครื่องนิดนึงแหละที่ไม่ฟังอะไร แต่ก็โอเคค่ะ หมอทำการบ้าน การสแกนเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งตัวเครื่องมือเองเนี่ย มันต่างไปจาก ห้าหก ปีที่แล้วมาก ประทับใจมาก วิธีการอ่ะสมมติใครที่คิดว่าเออฉันอยากทำ Invisalign นะ วิธีการค่ะ ก่อนอื่นคุณต้องเคลียร์ฟันก่อน ตรงไหนที่ต้องอุด ต้องล้าง ต้องอะไรเนี่ย เราจะต้องทำความสะอาดปากของเราให้ perfect ก่อนที่จะเริ่มจัดฟัน จากนั้นเนี่ยกระบวนการคือการเข้าไปทำการสแกน สมัยก่อนเนี่ยต้องเข้าเครื่องสแกนใหญ่โตนะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปจาก ห้า ปีนี่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะ เขาเป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องยาวๆแบบนี้ค่ะ แล้วที่ปลายเนี่ยมีตัวสแกนแล้วเขาก็จิ้มไปที่ฟันของเรา ปิด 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 อย่างเงี้ยให้ทั่วปาก ออกมาปรากฏเป็นภาพสามมิติจ้า หมุนให้ดูเลยค่ะ หมุนให้ดูเลยว่าฟันเราเนี่ยมันเหยินยังไงบ้าง ฟันล่างมันขึ้นมาเยอะยังไงบ้าง หมุนให้ดู หมุนให้ดู ฉันบอกอุ๊ย ตายแล้ว เทคโนโลยี ห้า ปีมันเปลี่ยนไปเยอะมาก พอไปคุยกับคุณหมอ คุณหมอบอกคุณปอน ห้า ปีเนี่ยนะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ครั้งเดียวนะ เปลี่ยนหลายครั้งมาก ก่อนอื่นเล่านะอ่ะสมมุติคนบอก Invisalign คืออะไร Invisalign เนี่ยเป็นชื่อบริษัทนะคะ ที่เขาไปจดสิทธิบัตรเรื่องการจัดฟันแบบใส จดสิทธิบัตรปุ่ม จดสิทธิบัตรเทคโนโลยีต่างๆ ที่เขาทำเนี่ย คนก็เลยคิดว่ามันแปลว่าจัดฟันใส ซึ่งไม่ใช่ มันเป็นชื่อแบรนด์ เหมือนแฟบอะ เราคิดว่าแฟบแปลว่าผงซักฟอกจริงๆ มันเป็นชื่อแบรนด์ แล้วเขาก็ดังมาก เอางี้ ใครไปจัดฟันใสก็ต้อง Invisalign ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีแบบเมืองไทยก็ทำได้แล้วเดี๋ยวนี้ เพียงแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้อง Invisalign เขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทีนี้เนี่ยที่แจ้พูดอยู่เนี่ยนะคะ เมื่อวานแจ้เพิ่งไปใส่ ใครรู้สึกว่าแจ้ปิดปิดนี่เสียงอะไรนะคะ มันเป็นเสียงเครื่อง detect ควันในห้อง แล้วมันอยู่สูงมาก แบตหมดแจ้เอาลงไม่ได้นะคะ ค่อยว่าค่อยว่า เมาส์ต่อ ก็คือหมอบอกว่าแม้กระทั่งตัวพลาสติกเนี่ยนะคะ ก็เปลี่ยนไป แจ้เองเมื่อวานไปใส่เครื่องมือ เตรียมพร้อมมากว่าฉันต้องเจ็บแน่ๆ เพราะตอนที่ไปใส่เครื่องมือจัด Invisalign ครั้งแรกอะตอนหมอใส่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ขับรถออกจากคลินิก ยี่สิบ นาทีผ่านไป ร้องไห้ในรถ เจ็บมาก ปวดกะโหลกระบมไปหมด งง กลับบ้านมานอนร้องไห้ตอนกลางคืนนอนไม่หลับคืนแรกเจ็บระบม วันนั้นฉันไปเมื่อวานฉันบอกหมอว่าหมอนี่เตรียมพร้อมมาเจ็บแล้วค่ะ หมอบอกไม่เจ็บคุณปอน ฉันบอกเอ้า ได้ไงหมอรอบที่แล้วนี่คือแบบเจ็บมากร้องไห้อ่ะ หมอบอกไม่เจ็บ เขาเปลี่ยนตัวพลาสติกแล้ว ฉันยังไม่เชื่อ เมื่อวานนี้ไปหมอจับนอนค่ะ ก็ต้องติดตุ่มเนาะไอ้ตุ่มพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวช่วยล้างเครื่องมือให้ดึงฟันของเรา หมอติดตุ่มเสร็จ หมอก็ดันเครื่องมือเข้าไป ฉันบอกเอ้า หนึ่ง เบากว่าเมื่อห้าปีที่แล้ว เล็กกว่า บางกว่า แล้วมันก็ถามว่าเจ็บไหมเที่ยวนี้ ขับรถกลับบ้านไม่เจ็บ นอนหลับ แต่รำคาญ เพราะว่ามันเป็นวันแรก แล้วก็มีความแบบนึกออกไหม ฟันมันเคลื่อนตัว มันต้องมีความแบบ รู้สึกนิดนึงแหละว่าโอเคในปากเรามันตึงๆ แต่ไม่เจ็บเหมือนรอบที่แล้ว แล้วคุยกับหมอเนี่ย การเคลื่อนฟันเนี่ยหมอต้องดีไซน์นะ ให้เวลามันเคลื่อนมันเคลื่อนไปทั้งรากทุกคน ถ้าเอาจริงมันก็ต้องเลือกนิดนึงอะนะคลินิก แล้วก็เลือกคุณหมอด้วยว่าเขามีประสบการณ์ เพราะไม่งั้นดีไซน์ออกมาบางทีแบบไปแต่ปลายฟันค่ะ รากไม่ไปก็มีนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ย เรื่องหมอสำคัญ แจ้ก็ได้แล้วหนึ่ง ฉันได้จัดฟันใส สอง ฉันได้ location ที่ไปง่ายมาก สาม ได้หมอที่น่าเชื่อถือที่เก่งที่มีประสบการณ์นะคะ ดังนั้นเจ้าก็เลยมาแชร์ค่ะว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งต้องจัดฟันสามครั้ง เพราะฉันไม่มีวินัย ถ้าคุณจะจัดฟันนะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่คุณต้องมีวินัยนะคะ เขาให้ใส่รีเทนเนอร์ จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องใส่บ่อย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสักสามครั้งฟันคุณก็ไม่ขยับแล้ว แต่ดิฉันคือไม่เลยไงในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ตอนเด็กๆก็ไม่ ตอนโตก็ไม่ ครั้งนี้อายุจะ สี่สิบ แล้วเนี่ยพูดกับตัวเองค่ะว่า ฉันต้องมีวินัย เพราะถ้าไม่มีวินัยไม่ต้องจัดดีกว่า เปลืองตังค์นะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือประสบการณ์นะคะว่าทำไมแจ้ต้องจัดฟัน สาม ครั้ง แจ้แนะนำนะว่าใครที่อยากจะจัดฟันเนี่ย Smile Signature ก็เป็นที่ที่แจ้เลือกแล้วก็แนะนำนะ อย่างน้อยไปง่าย คุณหมอดีมีประสบการณ์ เท่านี้เราอุ่นใจแล้ว หมอที่แจ้ได้เนี่ยแจ้พูดเลยว่าแบบ ใส่ใจ น่ารัก เวลาพูดคุยกับเราเนี่ยพูดจาภาษาคน เธอเข้าใจปะคือหมอบางทีเราไปคุยกับหมอแล้วหมอจะมีภาษาหมออะที่แบบว่า ค่ะเดี๋ยวหมอดูนิดนึงนะคะ อืมดีมากอะไรไม่ หมอนี่คือพูดจาจังหวะฉันเลยอะยังไงพูดอย่างนี้ค่ะ คุณหมอ อบอุ่นใจแล้วที่สำคัญเนี่ยดูแลนะคะ รายละเอียดต่างๆ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้จะใส่อยู่นะ ก็จะมีอาการนิดนึงค่ะของการ พูดยังไม่ถนัดนะ พอเราใส่เครื่องมือไปปุ๊บมันเหมือนมีอะไรในปาก พูดน้ำลายฟูมปากเบาๆ แต่ว่าผ่านช่วงเวลาไปสัก สี่ห้า วันเนี่ยมันจะเริ่มชินแล้วเราจะพูดได้ปกติ สมัยก่อนตอนเป็นผู้ประกาศใส่ฟันประกาศข่าวก็ไม่มีใครรู้นะคะ ดังนั้นค่ะ นี่ก็คือประสบการณ์ของผู้หญิงที่จัดฟันสามครั้งเพราะตัวเองไม่มีวินัยนะคะ ใครจะจัดฟันขอให้มีวินัยนะ แนะนำ Smile Signature ค่ะ มีหลายสาขา ไลน์ไปถามเขาดูเลยว่าจะต้องปรึกษาคุณหมออะไรยังไงบ้าง อย่าลืมค่ะ subscribe ช่องปอนยาคอบเซนนะคะ กดกระดิ่งริงริงเพราะแจ้จะมานั่งแชร์ บางทีก็ที่คอนโด บางทีก็ที่ครัวแหละ แล้วแต่ความสะดวก แต่ความแชร์ความเมาท์มอยอ่ะ ไม่ขาด